โง่สิ โง่สิ เพราะฉันโง่สิ โธ่เอ๋ยนารี หลอกรักกันลวงเล่น เลิกกันเสียเลย นะแม่น้ำเตยดอกเหม็น ฉันเฉยเฉยเลยลวงเล่น มองเห็นฉันเป็นหุ่นโช แน่สิ แน่สิ เพราะฉันแน่สิ เธอว่าคนดี คนซื่อถือว่าคนโง่ เช่นฉันมันจน อย่างฉันนั้นว่าคนโซ เธอหลงตะลุยคุยโว วางพร่ำคันเศรษฐี น้ำคำน้ำคำโทจะไม่ลืม โทจะไม่ลืม ไม่ลืมชั่วหน้าตาปี เธอหลอกฉันเพราะฉันโง่สิ อยากรู้ใจคนกากี สักปีว่ามีอะไร โง่สิ โง่สิ เพราะฉันโง่สิ หลอกเขาทั้งปี มีทุกข์ใจหรือไม่ ไปแล้วไปเลย นะแม่น้ำเตยจำใจ เสียไปแล้วก็หาใหม่ หญิงไทยเกลื่อนไปทั้งเมือง โง่สิ โง่สิ เพราะฉันโง่สิ หลอกเขาทั้งตี มีทุกข์ใจหรือไม่ ไปแล้วไปเลย นะแม่น้ำเตยจำใจ เสียไปแล้วก็หาใหม่ หญิงไทยเกลื่อนไปทั้งเมือง